ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟังบายชีอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆธรรมบททางแห่งความดีโดยท่านอาจารย์วสินอินทศระเรื่องที่6การไม่สำรวมอินทรีย์พระพุทธภาษิตสุภานุป,ปัตสิงวิหารันตังอินทิเยสุอสังวุตังโพชนาหิ อมัตตัญยุงกุศีตังฮีนวีริยังตังเวปสหติมาโรวาโตรุกขังวะทุกพลังอสุภานุปัตสิงวิหรันตังอินทรีสุสุสังวุตตังโพชนามหิจะมัตตัญยุงสัทธังอารัฐวีริยังตังเวนปสหติมาโรวาโตเสลังวะปบพตัง คำแปลคนที่มองเห็นอารมณ์ต่างๆมีรูปเป็นต้นว่างามอยู่ไม่สำรวมอินทรีย์มีตาเป็นต้นไม่รู้จักในการบริโภคเกียรคร้านมีความเพียรเลวคือย่อหย่อนมานย่อมรังควานย่ำมยีได้เหมือนลมพัดต้นไม้ที่ทุรพลให้ลม้มลงส่วนคนที่มองเห็นอารมณ์ว่าไม่งามอยู่สำรวมอินทรีย์ รู้จักในการบริโภคมีศรัทธามีความเพียรสม่ำเสมอมานย่อมรังควานย่ำหยีไม่ได้เหมือนลมไม่สามารถพัดภูเขาศิลาให้ล้มได้ฉะนั้นอธิบายความการที่มองเห็นอารมณ์มีรูปว่างามนั้นเพราะเอาใจเข้าไปยึดโดยนิมิตบ้างโดยอนุพยัญชนะบ้างเป็นต้น โดยนิมิตนั้นกล่าวคือเห็นงามไปหมดทั้งรูปร่างหน้าตาเมื่อเห็นงามความกำหนัดพอใจก็เกิดขึ้นกามราคะก็รบกวนทำลายสมาธิโดยอนุพยัญชนะนั้นคือแยกถือว่างามเช่นมืองามขางามหน้าอกงามในตางามจมูกงามเป็นต้นแม้ส่วนอื่นจะไม่งามอยู่บ้างแต่ก็พอใจกำนัดในส่วนที่งาม แยกเป็นส่วนๆการไม่สำรวมอินทรีย์นั้นคือไม่ระวังอินทรียหกกล่าวคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจยอมให้มันยินดีบ้างยินร้ายบ้างเมื่อเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถ,ถูกต้องสัมผัสและใจรับรู้อารมณ์รวมความว่าต้องคอยดีใจเสียใจยอยู่เสมอ การตามใจตาหูจนเกินไปย่อมทำให้ต้องดิ้นรนมากมีทุกข์มากทำให้ต้องเสื่อมจากคุณงามความดีก็ไม่น้อยความไม่รู้ประมาณในโภชนะนั้นเช่นไม่รู้จักประมาณในการรับไม่รู้จักประมาณในการแสวงหาในการรับและในการบริโภคน้อยเกินไปบ้างมากเกินไปบ้างน้อยเกินไปทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย อาจเป็นโรคขาดอาหารได้มากเกินไปทำให้อึดอัดเกียดคร้านอยู่เสมอนอกจากนี้ในการบริโภคควรคำนึงถึงคุณภาพของอาหารด้วยแต่เชื่อว่าทุกคนอยากรับประทานอาหารที่มีคุณภาพดีที่ไม่ได้ก็เพราะฐานะไม่อำนวยแต่โปรดอย่าลืมว่าอาหารที่มีคุณภาพดีไม่ได้หมายถึงอาหารที่มีราคาแพงเสมอไป ความเกียจคร้านนั้นคืออาการที่ไม่อยากทำอะไรแม้ร่างกายจะปกติดีอยู่มิได้เหนื่อยไม่เพลียและไม่เจ็บป่วยแต่ไม่อยากทำอะไรการที่เพลียแล้วร่างกายต้องการพักผ่อนอย่างนี้ไม่ใช่ความเกียดคร้านเพราะพอหายเพลียหายเหนื่อยก็ทำงานต่อไปหากเป็นพระอาการเกียจคร้านก็คือไม่อยากศึกษาเล่าเรียนไม่อยากท่องบนสาธยายไม่เจริญสมณธรรม เช่นสมถะและวิปัสนาเอาแต่ชันแล้วนอนและคุยแล้วก็ไม่ได้คุยธรรมะของพระพุทธเจ้าเสียอีกด้วยความเกียจคร้านเป็นอันตรายต่อความเจริญก้าวหน้าทั้งแก่บันพชิตและคฤารืหัดเป็นหลุมพรางที่มารชอบคนขยันย่อมต้องมีอะไรบางอย่างทำอยู่เสมอไม่อยู่ว่างได้คนเกียจคร้านมักต้องตกอยู่ในอำนาจของวิตกสาม คือการวิตกการตรึกถึงกามพยาบาทวิตกตรึกถึงความพยาบาทและหิงสาวิตกตรึกถึงความเบียดเบียนคําว่ามีความเพียเรเลวนั้นคือมีความเพียรย่อหย่อนจับจับวางวางไม่มีความเพียรอันมั่นคงทําอะไรจับจดทําความเพียรแบบการเดินของกิ้งกาคือเดินเดินหยุดหยุดไม่สม่ําเสมอใจไม่มั่นคง ไม่รู้จักรอคอยคนที่มีลักษณะดังกล่าวมีการตกอยู่ในอำนาจของความงามเป็นต้นมารย่อมรังควานได้เขาย่อมตกอยู่ในอำนาจของมารด้วยเหมือนกันส่วนคนที่มีลักษณะตรงกันข้ามกล่าวคือไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความงามสำรวมอินทรีหกรู้จักประมาณในโภชนะมีศรัทธามีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย มานย่อมย่ำหยีไม่ได้มีคำที่ควรอธิบายอยู่อีกคำหนึ่ง<ม>คือมีศรัทธาศรัทธาในที่นี้ท่านหมายเอาทั้งโลกียศรัทธาและโลกุตตรศรัทธาโลกียศรัทธานั้นคือการยอมรับเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมเชื่อชาตินี้ชาติหน้าโลกุตตรศรัทธานั้นหมายถึงความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระรัตนตรัย อันหนึ่งโลกุตระสัทธาหมายถึงความเชื่อของพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเรื่องประกอบพระจุลการและพระมหาการเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระาศาสดาประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีและณป่าประดูลายเขตเสตบพรยานครพระจุลการและมหาการเป็นชาวเสตบพรยานคร มีพี่น้องด้วยกันสามคนคือจุลกาลมัดชิมกาลและมหาการมหาการเป็นพี่ชายใหญ่ตระกูลนี้เป็นพ่อค้าพี่ชายใหญ่และน้องคนเล็กคือจุลกาลมักต้องออกเดินทางไปค้าขายเสมอบรรทุกของไปเต็มเกวียนค้ากลับก็ซื้อของต่างเมืองมาขายที่เสตับพญานครผู้จัดการฝ่ายขายทางเสตับพญานครคือมัดชิมกาลคนกลาง คราวหนึ่งมหาการและจุลการบรรทุกของไปขายที่เมืองสาวัตถีปลดเกวียนพักระหว่างเมืองสาวัตถีและพระเชตวันวิหารมหาการเห็นอริยสาวกพากันไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ติดตามเขาไปด้วยวันนั้นพระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของมหาการแล้วทรงแสดงอนุป,ปพิกถา ทรงพัรณนาโทษของตามเป็นพิเศษด้วยปริยายเป็นอันมากทรงตะล่อมด้วยการพรรณนาถึงโทษของขันและจบลงด้วยอริยสัจสี่เมื่อจบเทศนามหาการได้ความเลื่อมใสพิจารณาเห็นด้วยปัญญาของตนว่าบุคคลจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปโภคะและญาติทั้งหลายมิอาจติดตามบุคคลไปสู่ปรโลกคือโลกหน้าได้ จะประโยชน์อะไรด้วยการครองเรือนการบวชเป็นทางอันประเสริฐกว่าดังนี้แล้วทูลขอบวชกับพระผู้มีพระภาคมีใครจะต้องบอกลาไหมพระาศาสดาตรัสถามมีน้องชายพระเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นควรจะไปบอกลาเขาก่อนมหาการกลับไปยังกองเกวียนบอกให้จุลาการทราบ จุลกาลก็บวชด,ด้วยแต่มีความตั้งใจคนละอย่างมหาการบวชเพื่อสละโลกแต่จุลกาลบวชเพื่อต้องการดึงพี่ชายให้ศึกโดยเร็วที่สุดที่จะเร็วได้มหาการบวชแล้วได้ทราบว่าธุระในศาสนามีอยู่สองคือคันททุระการศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์หนึ่งและวิปัสนาธุระการเจริญวิปัสนาเพื่อละอวิชชา ทำปัญญาให้เจริญเต็มที่หนึ่งพระมหาการตกลงใจทําประการที่สองคือวิปัสสนาธุระทูลขอให้พระาศาสดาตรัดบอกโศสานิกะทุดงควัดคือข้อปฏิบัติของภิกษุผู้อยู่ในป่าช้าจนจบแล้วเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วคนนอนหลับหมดแล้วได้ออกไปสู่ป่าช้าเมื่อเวลาจวนรุ่งคนทั้งหลายยังไม่ลุกก็กลับมาสู่วิหาร ครั้งนั้นมีหญิงเฝ้าป่าช้าคนหนึ่งชื่อกาลีได้เห็นที่นั่งและที่จงกรมของพระเทระแต่ไม่เคยได้เห็นพระมหาการเลยคิดว่าใครน้อมาที่นี่วันหนึ่งจึงตามประทีปไว้ที่กระท่อมใกล้ป่าช้าพาลูกไปคอยดูเห็นพระมหาการเดินมาในมัดชิมยามจึงเข้าไปไหว้และพูดว่าท่านผู้เจริญท่านพักอยู่ที่นี่หรือ ใช่อุบาสิกาพระตอบท่านผู้เจริญธรรมดาพระที่อยู่ในป่าชา้าควรจะเรียนรู้ระเบียบของผู้อยู่ในป่าชา้าพระเถระถามว่าควรทำอย่างไรเล่าอุบาสิกาหญิงผู้เฝ้าป่าช้าจึงบอกว่าผู้อยู่ในป่าช้าควรแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบควรบอกผู้เฝ้าป่าชา้าและพระมหาเถระในวิหารทำไมจึงต้องทำอย่างนั้นพระถาม เพราะว่าอาจมีพวกโจรทำจรกรรมแล้วพาของหนีมาทิ้งไว้ในป่าช้าเมื่อเจ้าของทรัพย์สะกดรอยตามเห็นของอยู่ในป่าช้าและเห็นพระอาจเข้าใจว่าพระเป็นผู้ขโมยของมาแล้วรุมกันทุบตีแต่เมื่อได้บอกแก่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องแล้วเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็จะรับรองให้ว่าผู้อยู่ในป่าอยู่มานานแล้วมิใช่โจรอย่างอื่นมีอะไรอีกไหม พระถามนางตอบว่าพระที่อยู่ในป่าช้าจำต้องงดเว้นการฉันเนื้อปลาแป้งงาและน้ำอ้อยเป็นต้นเสียไม่ควรนอนกลางวันไม่ควรเป็นผู้เกียดครั้นควรปรารบความเพียรอยู่เสมอควรเป็นผู้ไม่โอโอวดไม่เจ้าเล่ห์ควรเป็นผู้มีอัธยาศัยงามเวลาเย็นเมื่อคนทั้งหลายหลับหมดแล้วจึงมาจากวิหารเวลาจวนรุ่ง เมื่อคนทั้งหลายยังไม่ทันลุกขึ้นพึงรีบกลับไปสู่วิหารท่านผู้เจริญหากพระคุณเจ้าอยู่ได้อย่างนี้ก็จะสามารถบำเพ็ญกิจของบรรพชิตให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอันหนึ่งหากมีศพอันสมควรที่พระคุณเจ้าจะพิจารณาข้าพระเจ้าก็จะกราบเปลี่ยนให้ทราบพ,พระมหาการแสดงอาการขอบใจนางกาลีหญิงเฝ้าปา่าชะ และสั่งว่าหากมีศพอะไรอันสมควรที่ท่านจะพิจารณาเป็นประโยชน์แก่การบรรลุธรรมเบื้องสูงก็ให้บอกด้วยส่วนพระจุลกาลพุดลุกผุดนั่งรันจวนถึงขราวาดวิสัยคิดถึงบุตรและภรรยามีอาจบำเพ็ญสมณธรรมจุลกาลคิดว่าพี่ชายของเราได้ทำกรรมหนักเสียแล้ววันนั้นมีหญิงคนหนึ่งทำกาละ คือตายในเวลาเย็นด้วยโรคปัจจุบันญาติของเธอพาไปยังป่าช้ามอบเงินค่าเผาให้นางกาลียิงเฝ้าป่าช้าแล้วมอบศพให้เป็นภาระของเธอนางเปลื้องผ้าห่อศพออกดูเห็นอย่างสดชื่นควรบอกให้พระมหาการมาดูนางจึงรีบไปบอกพระมหาการให้มาดูพระมาดูแล้วเห็นรูปประณีตยิ่งนักมีสีดังทองคำ ยังไม่ควรแก่การพิจารณาขณะนั้นจึงบอกหญิงเฝ้าป่าช้าว่าเมื่อเอาศพไปเผาแล้วขณะไฟกำลังโหมอยู่จงไปบอกอีกครั้งหนึ่งเมื่อนางกาลียกศพขึ้นสู่กองไฟไฟกำลังไห่อยู่นางได้ไปบอกพระมหาการพระมาดูเห็นสีแห่งสรีระด่างเพราะถูกไฟไหมเหมือนสีของแม่โคด่างเท้าทั้งสองงองหงิกห้อยลง มือทั้งสองกำเข้าหนังหน้าผากปอกเปิกพราะเทระพิจารณาว่าสรีระนี้เป็นที่ตั้งแห่งความกระสันกำหนัดแก่ผู้แลดูมาเมื่อไม่นานนี้เองแต่บัดนี้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นและความเสื่อมท่านกลับไปยังที่พักกลางคืนนั่งพิจารณาถึงความสิ้นและความเสื่อมอยู่ว่าอานิจจาวัตสังขารา อุป,ปาทวยธรรมมิโนอุป,ปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโคสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะมีความเกิดขึ้นและความดับไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปการเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเหล่านั้นได้เป็นสุขดังนี้แล้วเจริญวิปัสนาได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมพิธาทั้งหลาย หลังจากพระมหาการสำเร็จอรหัตผลแล้วไม่นานพระศาสดาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุงสงฆ์เสด็จสู่เสตัพยานครสเสด็จประทับณป่าประดูลไลภรรยาสองคนของพระจุลการได้ทราบข่าวการเดินทางมาของพระจุลการพร้อมด้วยพระศาสดาให้รู้สึกปราโมทยิ่งนักวางแผนเพื่อจับพระจุลการศึกจึงนิมนต์ภิกษุมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้ฉันพัตตาหาร ณบ้านของตนในวันรุ่งขึ้นพระาศาสดาทรงรับท่านกล่าวไว้ในตอนนี้ว่าสําหรับสถานที่ที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงคุ้นเคยนั้นควรให้ภิกษุรูปหนึ่งล่วงหน้าไปก่อนเพื่อแนะนำการจัดอาสนะให้ถูกต้องคือปูอาสนะสําหรับพระพุทธเจ้าไว้กลางอาสนะพระสารีบุตรอยู่ด้านขวาอาสนะพระมหาโมคคลานะอยู่ด้านซ้าย ต่อจากนั้นเป็นอาสนะของภิกสุออ่นต่อเรื่อยไปทั้งสองด้านครั้งนั้นพระมหาการได้ส่งพระจุลการให้ล่วงหน้าไปก่อนพอหญิงภรรยาเห็นพระจุลการมาชวนกันสวนเสเฮห,หาและแกล้งปูอาสนะให้ผิดเช่นอาสนะสำหรับพระเถระปูไว้ในที่พระใหม่อาสนะสำหรับพระใหม่ปูไว้ในที่พระเถระเป็นต้น พอพระจุลการแนะนำว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้หญิงพวกนั้นแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินรุมกันล้อมพระจุลการและกล่าวว่าท่านควรจะมาปูอาสนะเสียเองเที่ยวทำอะไรอยู่ลาใครบวดมาที่นี่ทำไมดังนี้เป็นต้นช่วยกันฉุดสบงจีวรของพระจุลการออกแล้วให้นุ่งผ้าเขาสวมเสื้อด,ดอกไม้แล้วส่งไปนิมนต์พระาศาสดา พระจุลการซึ่งบัดนี้เป็นนายจุลการดังเดิมแล้วปวดได้ไม่นานต้องถูกจับศึกจึงไม่สูรังเกียจในอาการนั้นเพราะตนก็พอใจอยากศึกอยู่แล้วเมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จภรรยาของพระมหาการคิดกันว่าเมื่อภรรยาของพระจุลการจับสามีของตนศึกได้พวกตนก็ควรจะจับพระมหาการศึกได้ คิดกันดังนี้แล้วจึงอารัธนาพระาศาสดาและภิกษุสงฆ์ไปเสวยและฉันที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้นบังเอิญพระมหาการไม่ได้ล่วงหน้าไปเหมือนพระจุลการหญิงเหล่านั้นจึงไม่ได้โอกาสแต่เมื่อพระาศาสดาเสวยเสร็จแล้วหญิงเหล่านั้นขอร้องให้พระาศาสดาทรงอนุญาตให้พระมหาการอยู่อนุโมทนาพระาศาสดาจึงเสด็จกลับก่อน ภิกษุอื่นๆก็ตามเสด็จด้วยเหลืออยู่เฉพาะพระมหาการเพียงรูปเดียวในระหว่างทางภิกษุหลายรูปพูดกันว่าพระศาสดาทรงทราบหรือไม่ทรงทราบเนอะจึงทรงกระทําเช่นนี้เมื่อวานนี้อันตรายแห่งบรรพชาได้มีแล้วแก่พระจุลการบัดนี้พระศาสดารับสั่งให้พระมหาการอยู่อนุโมทนาหญิงเหล่านั้นจักทาอันตรายแก่บรรพชา ของพระมหาการได้แลหรือพระศาสดาทรงสดับแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธออยากเข้าใจอย่างนั้นเลยจุลกาลกับมหาการนั้นผิดกันจุนลกาลผุดลุกพุทนั่งคิดแต่เรื่องศึกใจของเธอเกาะเกี่ยวอยู่ในอารมณ์ว่างามเป็นเช่นกับต้นไม้ที่ทุรพลตั้งอยู่ริมเหวและเขาขาดส่วนมหาการบุตรของเรา เห็นอารมณ์ต่างๆว่าไม่งามอยู่เนืองนิดเป็นผู้อันอารมณ์ต่างๆให้วันไว้โยกคลอนไม่ได้เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบดังนี้แล้วตรัสย้ำพระพุทธภาษิตซึ่งได้กล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้นเหตุการณ์ทางบ้านของพระมหากัหญิงอดีตภรรยาของท่านแปดคนล้อมพระเถระแล้วกล่าวว่าท่านลาใครบวชบัดนี้จะศึกหรือไม่ศึกเล่า ดังนี้แล้วมีอาการว่าจะเปลื้องจีวรของท่านออกจากกายพระเถระกำหนดรู้อาการของหญิงเหล่านั้นแล้วลุกจากอาสนะเหาะไปด้วยอำนาจฤิติลงมาถวายบังคมพระาศาสดาขณะที่พระพุทธองค์ตรัสภาสิทธ์กับภิกษุทั้งหลายจบพอดีกลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วสินอินทสระ จะอ่านให้ฟังบายชีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา9นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ